วันนี้นะคะเราจะมาบอกคลิปการทำงานเบื้องต้นของรถไถนั่งขับคันนี้นะคะ YANMAR UP สอง นะคะ อ่าระบบตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ใช้งานค่ะ อ่าตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปรับสูงต่ำของโรตารี่นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำงานค่ะ ตัวทำงานของโรตารี่นะคะ ระบบนะคะก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้า หกเกียร์ถอยหลังนะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ แล้วก็เข้าได้เลยค่ะ ตรงนี้คือว่างนะคะ อ่า ตรงนี้ก็คือ ถ้าดันไปข้างหน้าก็จะเป็นเดินหน้าค่ะ ถ้าเป็นดันมาข้างหลังตรงสีแดงตรงนี้ก็คือเกียร์ถอยหลังนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเหลวกันบ้างค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะ ก็จะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ อ่า น้ำมันในถ้วยกรองนี้ก็จะเป็นสี่สิบเหมือนกันนะคะ เราใส่ไว้ดักฝุ่นนะคะ ข้างในก็จะมีกรองให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาออกมาเป่าล้างทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ นี้ก็จะเป็นสีเดิมๆสวยๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะติ๊กน้ำมันให้กับลูกค้านะคะ อ่า อันนี้จะเป็นตัวเติมนะคะ แล้วก็ตัวดูค่ะ แล้วก็ตัวถ่ายจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ที่เราติ๊กสีเขียวๆไว้ให้อะค่ะ ช่วงล่างเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ ทางร้านก็เช็คให้หมดแล้วค่ะ ลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะคะ ย้ำว่าใช้งานได้เลย ตรงนี้จะเป็นน้ำมันของโรตารี่เป็นเบอร์เก้าสิบนะคะ นี่จะเป็นตัวเติมนะคะ ที่ติ๊กไปเมื่อกี้นะคะ จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวดูค่ะ แล้วก็ตัวถ่ายอยู่ข้างล่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงเครื่องกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นเบรกนะคะ เราก็เหยียบเบรกก่อนเลยนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์ค่ะ แล้วก็โช้คด้วยนะคะ นี่โช้ค อาจจะมีสวิตช์ไฟหน้าด้วยนะคะ นี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวปรับสูงต่ำโรตารี่นะคะ แบบที่บอกค่ะ สามารถยกตามจังหวะมือได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ล็อกปั๊มนะคะ ตรงนี้จะเป็นการทำงานของโรตารี่นะคะ นี่ที่จับอยู่ ดันไปแบบนี้โรตารี่ก็จะทำงานทันทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเดินตัวเปล่ากันบ้างนะคะ คันนี้ก็ติดจองแล้วนะคะ เตรียมจะส่งให้กับลูกค้านะคะ ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ลูกค้ารอรับได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเกียร์สองกันบ้างค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นเกียร์สามนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยได้เร่งเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์สี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูเกียร์ห้าค่ะ แล้วก็เกียร์หกนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าลูกค้าหักเลี้ยวสุดนะคะ มันจะล็อกล้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ นี่แบบนี้นะคะ อันนี้มีล้อค้ำหลังให้ด้วยนะคะ นี่เป็นล้อคู่นะคะ อ่า ถ้าลักษณะตรงนี้นะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้นะคะ โรตารี่นะคะ จะกดลงไม่ได้ค่ะ จะปรับระดับไม่ได้นะคะ อ่า ถ้าเราตกมาทางลักษณะแบบนี้คือจะปรับได้ปกตินะคะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ